เป็นคนดีดีแล้วค่ะ เป็นคนดีจิตใจดีงามมันเป็น ข้างในลึกๆของเรานะ พลังงานดีๆของเราดีแล้วค่ะ แต่เราไม่ใช่ว่าเป็นคนดี แล้วเราอ่ะจะยอมให้ใครอะค่ะมาเอาเปรียบความรู้สึกเรา อะไรที่มันไม่ถูกต้อง เราก็ต้องเอออแบบเขา เพราะเราเป็นคนดี เราไม่กล้าทำให้เขาเสียใจ อันนี้ไม่ถูกต้องนะคะ ต้องแยกแยะนะคะ การที่เราเป็นคนดีถูกต้องดีแล้วดีงาม แต่อะไรที่ไม่ถูกต้องก็ไม่ต้องไปทำอะไรที่แบบ ฉันไม่กล้าพูด ฉันไม่กล้าเถียงอะไรอย่างเงี้ย เรา เรามีสิทธิ์ที่จะพูดเถียงออกมานะคะ เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเราค่ะ คุณอย่าให้ใครนะคะ มาข่มเหงในความดีของคุณ คนดีไม่ได้โง่นะ คนดีต้องมีสติ มี มีปัญญานะคะ อืม เราต้องแยกแยะได้ว่า เราควรอยู่ตรงไหนเพื่ออะไรเพื่อใครนะคะ อะไรที่ดีอยู่แล้วทำต่อไป อะไรที่ไม่ถูกต้อง เราก็ไม่ควรจะไปอยู่ตรงนั้นถูกไหมคะ อันนี้พี่ก็ ไม่มีใครถูกใครผิดบนโลกใบนี้นะคะ พอดีมีการคุยกันกับกัลยาณมิตรเนาะ แล้วเราก็มาแชร์กันนะคะ พี่ก็เลยแชร์ไปว่า อืม ถ้ามันไม่ถูกต้องอ่ะ เราก็ไม่ควรจะไปสนับสนุน ใช่เราไม่อยากพูดให้เขาเสียใจ สิ่งที่เขาทำมันไม่ถูกต้อง คนดีไม่ควรพูดให้คนอื่นเสียใจใช่ไหม โอเค เราก็ไม่พูดไง แต่เราก็ไม่สนับสนุนไง อะไรเงี้ยค่ะ อะไรที่ฝืนจิตใจเราอะค่ะ มัน มันรู้สึกไม่มีความสุข อย่าทำนะคะ อย่าฝืนเนาะ พี่ก็ ก็พยายามแบบ ช่วงนี้พี่กำลังเรียนนะ กำลังเรียนและกำลังขัดเกลา ก็จะมาแชร์ให้ทุกคนฟังประมาณนี้ อะไรที่แบบเราเป็น เราเป็นพี่น้องกันนะคะ อะไรถูกต้องไม่ถูกต้องอะค่ะ แชร์กันได้ แล้วก็แบ่งปันข้อคิดกันเนาะไม่มีสิ่งที่พี่พูดพี่ก็ไม่ได้ถูกต้องนะ มันคือจริตของพี่ พี่เป็นแบบนี้ พี่คิดแบบนี้อะค่ะ ส่วนน้องเขาก็แชร์ออกมาอีกแบบนึงอะไรเงี้ย ดีใจมากค่ะ ที่โลกใบนี้เรามีกันและกันได้พูดคุยกันเนาะ บางทีอะค่ะ คำคิด คำคิดคำพูดเดียวมันอาจจะไม่ถูกต้อง ไม่งั้นเราจะมีครูบาอาจารย์ไว้ขัดเกลาเราได้ยังไงจริงไหม เรามีครูบาไว้ครูบาอาจารย์ไว้ขัดเกลาเพื่อเรามีปัญญา เรามีปัญญาเราตื่นรู้แล้ว เราก็จะได้มีสติกับตัวเองค่ะ พอเรารู้อะไรมากขึ้น เราก็แบ่งปันเรื่องราวดีๆให้แก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เลิฟๆนะคะ